เลอะจะปากร้านเจิมเนาะ
ឃើញ ទាំងមេ អូក៏មេវាឃើញទាំងអូចុងវាឃើញទាំងអូដើម វាទៀត
แม่จงอยู่ที่ มันเคยแต่แม่จงอยู่ที่
สวัสดีครับ
អឺឃើញទាំងអូដើមអូថ្មី គេ
วันนี้ก็ มาคัดลูกแตงโมเนาะ
แปลกๆนะคุณ
អូត្រោះ មួយអូន
ที่ตังจงตังเดิม
วันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพฤษภาสองห้าหกแปด วันนี้ก็ได้วันเวลาเนาะลูกแตงโมก็
ខួត ទៀតណា ថ្ងៃថ្ងៃនេះនอนនេះ
เก็บลูกแรก
ให้ยายตาเกม
เก็บลูกแรกกันเนาะเพราะว่ามันพอเก็บแล้วนะครับเพราะว่าอันวันนี้อาจจะเก็บลูกใหญ่ไปนิดนึง
มวยนะ
ที่ไปแค่บ้านที่ไปเพื่อนตัวน้อย
เนาะ ครับลูกใหญ่ๆเลย
ก็คือจบเลี้ยว
นะครับลูกใหญ่ๆถ้าเป็นลูกแรกเราเก็บหมดเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราเอาไว้มันก็จะเป็น
เขาก็รู้แต่จำเอากันบาดจบจบ
เปลือกจะหนาเนาะนี่เห็นไหมนี่ นะครับ
นาย ចុះអានេះពោតនេះ
จบจำเลย
เก็บที่หมดเลยลูกแรกเนาะเห็นไหมมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เห็นไหม
បាន ទេនេះ មក អូចុះ ពោតធ្វើណាចុះ
เล็กใหญ่นะครับ
กันเองเจ้ามาแค่มาเมื่อพี่เบิ้ลคือแต่อัดนี่แต่เกิดมันคือแตรเจ้า
អើយ អាអួយអាអួយអាលើតកតកអាអាណយវាផាកនឹងអានឹងយ៉ាបៅ វិជីន
เออผักแม่นะ
អើឯងชอบវាស្ដាប់
น้อยน้อยสอกคราวนะ
តែបានតាមជានេះឯ ស្ដាប់វា
อ่า บ้านเฮ้ยก็จะตะเทปตะเทปโอนอย่าเลี้ยวนะอย่าอย่ารวย
អឺ
ตะเทปโอนอย่าเลี้ยวมาแค่พี่ไปเมินเนาะ
អឺ
ถ่ายคลิปผมก็เริ่มได้รถเก็บรถแห่
ก็มามาตี
เก็บลูกแรกเราก็กะเอาเลยเนาะว่าติดลูกไซส์ประมาณนี้ประมาณนี้ก็จะเป็นลูก
គេថា
เอ่อลูกแรกเนาะเราก็เก็บเอาเลยเนาะ
អា អើ អាចេញរត់មកអាមានបញ្ញា
ว่าลูกแรกมันจะติด
បង មកទួយក៏អា អារៀបរកអី ទេ
ก็ไล่เลี่ยกันเนาะถ้าไปไหนมันติดลูกใหญ่หน่อยๆก็เราก็เด็ดออกให้หมด
ก็จะกี่กี่พากันทุกนั่นพาเรียวเรียว
นะครับ ไหนที่เราก็เหลือเอาไว้นะครับ
เออสิเนี่ยมันก็กี่กี่พาอะไรไอไอ ไอ้ตรงแขกเธอมาหกเธอมาหา
អ
เออไว้
ឺ แค่ก็
นี่
ឃើញមកគេថាអូគីទៅហានេះអេគីបានលមកគេឡើងប្រហែលទៀតគីប្រាប់ទៅអេក៏ភ្លេចលើ អញពោតហើយធ្វើបាន
แตงโมแล้วก็ ก็จะคัดเอาแต่คัดออกเนาะเพราะว่าลูกแรกมันต้องคัดออกถ้าไม่คัดออกไม่ได้มันก็จะเป็น
ទៅនេះមកហ៊ីងរងមកតែមែតែ ណៃចោះ
เปลือกเขาก็จะออกหนาเวลาแดงก็แดงไม่ค่อยดีนะครับก็จะออกบางทีสุกไม่ไม่หมดนะครับมันจะออกเป็น
นี่ มันเรียกไรจู ปิ๊กปิ๊ก
ยังไงสุกสีไม่สวยนะครับแล้วก็หรือมันมีหลายอย่างเนาะถ้าลูกแรก มันก็จะเป็นแบบเวลาเราผ่ามามันก็จะ เป็นโพรงๆข้างในเนาะเป็นรูๆข้างในนะครับนี่คือแตงลูกแรกเนาะ แล้วก็ลูกทรงไม่สวยเนื้อไม่ค่อยแน่นเนาะเปลือกก็หนานี่คือ คือลูกแรกเนาะแต่ถ้าเป็นลูก เกงเกตเลยมันก็จะ เนื้อแน่นเปลือกบางนะครับถ้าคัดได้เนาะ คัดได้ก็จะเนื้อแน่นเปลือกบางผิวก็สวยนะครับ ไม่มีขรุขระเนาะก็จะเนียน
เด้งอะรีมได้ขยายรูป
นะครับถ้าตัวไหนที่เราคัดไม่ได้ก็ที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ ก็จะไม่ค่อยสวย
เธอรูป
เรามีขาคนเดินอยู่นะขาใหญ่ๆเนาะ สายเดินหากบเนาะ
เออเวมันเด้งหานี่รูป ไม่คล้ายนะเวเธอนี่เวมันเต้นเด้งหาเธอรูปเธอโอ้ยนะ
อันนี้แตงโมรุ่นที่สองเนาะ ปกติเราก็จะ
เต้นเข้าใจ
เก็บลูกเองคัดลูกเองเนาะ
เธอก็กินข้าวจ้าอร่อยจ้
แต่วันนี้ วันนี้เรา
ขึ้นเข้าใจ
จ้างคนนะเพราะว่าลูกมันโตแล้วเราเก็บไม่ทันเราก็ต้องจ้างคนมาช่วยนะครับ ถ้าเราเก็บช้าเนาะวันสองวันลูกโตแตงโมโตไปทุกวันเนาะ เวลาลูกโตจริงก็มันก็จะ เก็บไม่ได้ วันเวลามันแล้วก็มันก็จะ แตงโมจะออกไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเนื้อไม่ค่อยสวยเวลาเก็บช้าไปต้องเก็บให้ทันเวลาและ วันเวลาพอดีพอดีเนาะ นี่ครับลูกแรกเนาะ ลูกแรกมันจะออกดูง่ายๆเนาะลูกแรกมันจะดูขรุขระไม่ค่อยสวย ผิวไม่ค่อยเนียนนะครับ ไม่ค่อยเรียบนะครับ
ใช่แตงโมราคามันตกต่ำนะตอนนี้ ให้ช่วยชาว
อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับนี่แตงโมรุ่นที่สองนะครับแตงโมรุ่นที่สองทางนู้นก็เป็นรุ่นที่หนึ่งฝั่งทางนู้นอันนี้ลูก
เรียน
โตแล้วเนาะเราก็ลองลูกไปแล้วเนาะ เราลองลูกป้องกันหนึ่งฝนบ่อยๆก็กันเปื่อย
เรียนเจริญ
ลูกแตงเปื่อย ป้องกัน เสี้ยนดินหรือมดดินดินอยู่มดที่อยู่ในดินเนาะมันมากัดลูกแตงเนาะมันก็กันได้หลายอย่าง
กลีบเองเอ้ย
ในช่วงฤดูฝนนะครับ นี่เราเอาในที่เราเขาเก็บไม่หมดเราก็เดินเก็บตามเนาะ เนี่ยเราก็เดินเก็บไม่หมดเนาะเราก็เดินเก็บตามเนาะ มีหลายลูกอยู่เนาะ ส่วนมากลูกแรกก็จะไม่สวยนะครับจะออกเป็นผิวขรุขระเนาะ
ลูกเอาเทียนละพี่
ดูคุณยายเก็บดู คุณยายเก็บแป๊บหนึ่ง
ตายที่น่าจะจริงเลย
นะครับ
รวยบาทเอ้ย ไงหนำตะเร
เต้า
ตาจึงโอ้ยติ้งบุญติ้ง
เตียนที่
เดินเดินเก็บเนาะ
ยังจะเมียน
แตงลูกแรกเยอะแยะเลย แตงตรงไหนที่เป็นเหี่ยวเขียวก็มีนะ
มือมือย่าง
เพราะว่าแถวนี้ปีเมื่อกี้เนาะรุ่นที่นั้นมันเป็นเหี่ยวเขียวเนาะมันกระทั่งทั้งที่ปลูกครั้งแรกก็เป็น วันนี้ก็เป็นนะมันชอบเป็นแถวบริเวณต้นไม้พุ่มไม้อย่างนี้เนาะเป็นทั้งหมดเลย ทั้งเหี่ยวเขียว อันนี้ตายเลยนะครับ ปีหน้าก็คงไม่ปลูกเนาะเพราะว่ามันเป็นเหี่ยวเขียวต่อไปก็จะลุกลามไปเรื่อยแล้วต้องพักก่อน
โมตะพลีดำ
นะครับต้องพักดินก่อน
ไป ดำเล่มไปเล่ม
นะครับ
เล็กตรุยเล็กเอ้ยชายจมน้ำนองเธอคลิปที่มือติดตามอ่ะ ที่เธอตามใช่ไหม
นี่ก็เป็นเหี่ยวเขียว
ใช้ก็ให้ความรู้ แต่เกษตรให้ความสนุกอาหารตา
ทีนี้ทีนี้เหี่ยวเขียวเห็นไหม ตายหมดเลยนะตรงโซนนี้
เห็นมองสะอาด
แต่มันจะตายเฉพาะบริเวณร่มไม้ ติดจอมปลวก นี่ก็ ย้ายมาเก็บแตง คัดแตง แดดก็ร้อนเนาะนี่ก็เก็บไปได้ครึ่งนึงแล้วเนาะและอีกครึ่งหนึ่งทางนี้ ฝั่งตะวันออกเนาะนี่ตะวันอยู่ตรงนี้เนาะ
แสดง
นี่ตะวัน
แสดงคนเล่งไปรึงมัน
อันนี้ก็ ฝั่ง
ไปรึง
ฝั่งทางนี้ก็เป็นตะฝั่งฝั่งตะวันตก
เทียดเฮ้ยแสดงคนเจริญนะ ดึงแต่นัง
จ้า แต่เงือบ
โอ้แสดงเจริญนะ
แค่นี้เนาะเพราะว่าเรา
เออ
จะเก็บช่วยเก็บแตงเขาแล้วนะครับเพราะว่าจะได้เสร็จเร็วๆนะ
อันนี้แหละ
เสร็จเสร็จแล้วพอเสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะไปลองลูกแตงทางนู้นอีก เพราะลูกแตงมันยัง ลองไม่หมดเนาะ แล้วเราค่อยติดตามดูเนาะตอนที่เราลูกลองลองลูกแตงอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เรือตาคือการนะ
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
คือการหาเธอกระโตกนะ